ผิดหวัง จุฑามาศระบายความในใจ เผยสาเหตุแพ้ โมร็อกโก ตกรอบมวยหญิงโอลิมปิก 2024 เกิดอะไรขึ้นจุฑามาศจิตรพงศ์ระบายความในใจเผยสาเหตุแพ้นักชกโมร็อกโกตกรอบ 16 คนมวยหญิงโอลิมปิก 2024 วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 เฟี้ยว จุฑามาศจิตรพงศ์กำปั้นสาวทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์เปิดใจหลังจบเส้นทางในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิก 2024 รอบ 16 คนรุ่น 54 กิโลกรัมหญิง จุฑามาศจิตรพงศ์แพ้คะแนนให้กับวีดาดเบอร์ตันเต็ง 5 ของรายการจากโมร็อกโกไปแบบหวุดหวิด 2-3 เสียงโดยกรรมการทั้ง 5 คนให้คะแนน 27-30 30-27 28-29 28-29 และ 30-27 จบการแข่งขันมวยหญิงโอลิมปิก 2024 เพียงเท่านี้เดี๋ยว จุฑามาศจิตรพงศ์กล่าวว่าก็เสียใจค่ะแพ้แล้วก็คือแพ้ถามว่ามันเข้ายากไหมก็เข้ายากค่ะแต่ว่าเวลาหนูต่อยหนูชัดเจนกว่าค่อนข้างมั่นใจในยกสุดท้ายซึ่งเขาก็ไม่ค่อยเข้าเราเราก็รอจังหวะเขาเหมือนกันแต่พอเขาเข้ามาเขาโดนเราก่อนตลอดรู้ไหมว่ายกสองเราเสมอรู้ค่ะแต่ยกสองความคิดหนูนะคะมันก็ต่างคนต่างโดนมันก็ไม่น่าออกมาเสมอเพราะว่าเราก็ออกหมัดเขาก็ออกหมัดแต่ถ้าเอาลูกชัดเจนหนูว่าหนูก็ชัดเจนกว่าอยู่ดีแต่กรรมการมุมมองอาจจะไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรค่ะก็ฝากเชียร์เหมือนเดิมค่ะก็พยายามเต็มที่แล้วเราทำได้ดีเรามีหน้าที่ต่อยก็คือทำได้ดีแค่นี้แต่สิ่งอื่นเราควบคุมไม่ได้อันนี้เราก็ปล่อยไปค่ะก็เต็มที่แล้วค่ะขอบคุณค่ะจริงๆก็หวังเหรียญนะคะรอบนี้เพราะว่าค่อนข้างมั่นใจแต่ก็ไม่ผิดหวังนิดหน่อย